แต่จะให้ส่ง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 รับผิดชอบนะส่ง มึงเลี้ยงมึงเองเถอะในเมื่อมึงเขาเรียกอะไรอ่ะในเมื่อคุณ เขาเรียกอะไรอ่ะ กล่อมประสาทชี้นำลูก ตลอดเวลานะ ไม่ให้ใยดีไม่ให้ค่าพ่อนะแล้วคุณจะให้เลี้ยงดูอะไรอีกอะเชิญตามสบายคุณอยากได้นักเอาไปเลยบอกถ้าแซนเป็นไอโมเดสแซนบอกแซนพยายามทำดีที่สุดแล้วนะแต่คุณไม่เห็นเองคุณไม่เห็นความดีเองการที่บอก สัญญากันหรือว่า ตกลงกันแล้วว่าจะเลี้ยงดู 4,000 4,000 พยายามทำแล้วนะแต่มันทนไม่ได้จริงๆ ไปเปลี่ยนนามสกุลลูกไม่ให้ใช้นามสกุลพ่ออีก แล้วคุณจะให้ฉันเลี้ยงยังไงความรู้สึกความเป็นพ่ออ่ะทุกคน นึกบ้างสินะต้องเป็นคุณสิ เอาตกลงเอากลับกันลูกไปอยู่กับโมเดส แล้วบอกให้ยังไงคุณเป็นแม่คุณต้องช่วยนะเพราะอะไรเพราะผมอ่านเขียนไม่ออกผมหาเงินได้จำกัดผมเลี้ยงไม่ไหวคนเดียวนะคุณเป็นคนเก่งแม้คุณจะเป็นผู้หญิง ไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบแต่คุณช่วยหน่อยเพราะลูกก็เป็นของคุณคุณจะคิดยังไงอะ ฮะ โมเดสไม่ให้มาหาคุณโมเดสไม่ให้นับถือคุณ แต่จะให้คุณช่วยอะต้องคิดตรงนี้ด้วย ไม่ใช่เอ้ยลูกผู้ชายอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ลูกผู้หญิงก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกันให้จะเอาพอถึงเวลาเห็นแก่ตัวโลภมากมาลูกผู้หญิงไม่มีค่าอะไรลูกผู้ชายอะไรวะลูกผู้ชายอะไรวะแต่พออะไรมาลูกผู้หญิงโดนรังแกโดนกระทำหรอเรามาต่อเรื่องของ นะคือนะแซนไม่รู้นะแซนเป็นคนที่ ดั้งเดิมยังไงก็อย่างนั้นเหมือนลุงอะดั้งเดิมยังไงก็อย่างนั้นมันบอกว่า เหมือนกักขังพ่อแม่มีกล้องวงจรปิดนะ คือชาวบ้านชาวช่องเขาก็มีกันไม่งั้นเขาก็กักขังคนนั้นนะดิการที่คุณจะบอกว่าบักน้ามันติดกล้องวงจรปิดกักขังพ่อแม่เหมือนติดคุก เขาให้พ่อแม่ออกจากบ้านหรือเปล่าก่อน ถ้าเขาไม่ให้พ่อแม่ไปไหนเลยกลัวจะไปหาคุณกลัวจะไปสุงสิงกับ สะดุ้งโอเคอันนั้นคุณพูดได้คำว่าติดกล้องวงจรปิดเหมือนให้พ่อแม่ติดคุกแต่อันนี้พ่อแม่ไปนาไปวัดไปโน่นไปนี่ได้เลยพูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกใช่ไหมอ่ะคุณจะเอาสะใจคุณดิ้นที่คุณไม่สามารถเข้าได้ไง ใครจะเอาของไปให้พ่อแม่นะก็ไม่ได้ติดกล้องวงจรปิด เอา ใครเอาไปได้กล้องวงจรปิดมันไม่ทำอะไรหรอก ถ้าเอาไปให้แล้วกล้องวงจรปิดมัน เอาขากล้องมาเงกหัวคุณแล้วเข้าเอาไปให้ไม่ได้โอเค คุณติดกล้องวงจรปิด อย่างเอาแม่พีจะเอาแกงหน่อไม้ไปให้ตาชอได้ไหมได้ ก็กล้องวงจรปิดก็ส่วนกล้องวงจรปิดถ่ายได้ก็ถ่ายไปสิ ก็มันคงจะ work สำหรับคุณคนเดียวอะเนาะเลยมาดิ้นดิ้นใช่ไหมกล้องวงจรปิดเป็นภัยกับคุณคนเดียวไม่อยากคุณอย่าพูดรวมว่าใครเอาอะไรไปให้เอาของมีค่าเอาเสื้อผ้าไปให้ก็ไม่ได้ทำไมจะไม่ได้ คนส่งอะของมาให้กึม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 นะคนนั้นก็เอาไปให้คนนี้ก็มาให้เห็นไหมมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ป้าฝากของให้แอดมิน แอนเอาไปให้ยายกับตาโดยที่ป้าไม่ได้ไปนะบักน้ามันก็เอามาทำคลิป มันบอกดูกล้องวงจรปิดใช่ไหม มันก็อยากรู้อยากเห็นอะไรบ้างเพราะบ้านมันนะนั่นหมายถึงใครเข้าไปไม่ได้เหรอไม่ใช่คือเขาไม่ให้ใครเข้าไปที่ มันจะทำให้พ่อแม่เขาเสียใจเสียหาย พ่อแม่เขารู้สึกไม่ดีนะอย่างเช่นนางบานอย่างเช่นตัวคุณอย่างเช่นอีกหลายคนที่เขาพยายามกีดกันอยู่มันจริงเขากีดกันถ้าเขาไม่กีดกันพ่อแม่ก็จะได้รับความเสียใจได้รับคือต้องยอมรับอย่างหนึ่งใช่ไหมอย่างเช่น วันหนึ่งบักน้าไม่อยู่ เห็นยายถอถุงเอาอะไรว่าแวมแวมไปบ้านมีกล้องวงจรปิดมีประโยชน์ไหม มีประโยชน์นะเพราะต้องดูว่าคนที่เอาเข้าไปคือใครแล้วอีกอย่างหนึ่งที่แซนได้ยินบ่อยมากแซนก็เห็นว่ามันไม่ใช่อะไรเลยอย่างเช่น มึงเคยทำกับข้าวให้แม่กินไหมมึงเคยนึ่งข้าวให้แม่กินไหมเอาจริงๆคำนี้ถ้าแม่เป็นอันนี้แซนพูดถึงหมายถึงนะหมายถึงว่าสภาพดีกว่า ถ้าแม่ใครบางคนนะ ถึงขนาดต้องนอนเตียง ลุกเองลำบากทำกินเองลำบากนั่นแหละ ลูกถึงจะเป็นผู้ชายถึงจะทำกับข้าวไม่เป็นแต่ก็ต้องหาหุงหาให้แม่กินโอเคคุณใช้คำนี้ได้ นะแต่นี่แม่เขายังทำกับข้าวได้ นะไม่ใช่ มึงอ่ะนะเคยทำกับข้าวให้แม่กินไหม แท้ มีสักครั้งไหมที่ไปหาปลามาแล้ว หาปลามาโอ้วันนี้จะทำกับข้าวให้แม่กินเอา คือเซนเห็นเยอะมากบ้านนอกเราอ่ะเพราะ ลูกชายไปใส่หมองอ่ะเขาเรียกหมองใช่ไหมได้ปลามาก็มาให้แม่แกะแม่ก็ทำกับข้าวคือหน้าที่กูไปหาแม่ทำให้กินโอ้ อันนี้มันกำลังพูดหลายครั้งมากจะให้บักน้าทำกับข้าวให้พ่อแม่กิน นะคุณทำไหม คุณเคยทำไหมมันจะพูดในสิ่งที่มันไม่ได้มันไม่มีแต่จะให้คนอื่นทำอ่ะว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ดีแน่นอนจะให้คนอื่นเหมือนเช่นมันเป็นนะบักน้าไม่เคยทำกับข้าวมันก็ไม่เคยทำ มันคิดว่าไม่ดีเลยเอาสิ่งนี้ไปใส่บักน้าว่ามึงไม่ดีไม่ทำกับข้าวให้แม่กินแต่หารู้ไหมพูดแบบนี้คือเข้าตัวมันเองหมดเคยทำกับข้าวให้พ่อแม่กินเหรอมันเคยเห็น 5-6 ปีจะ6 ปีเนี่ยเห็นแต่ตอหญิงทำกับข้าวให้แม่กินนะมันเป็นผู้ชายนะว่าลูกผู้ชายถ้าจะทำกับข้าวให้แม่กินก็อย่างสภาพอย่างที่แซนพูดน่ะพ่อแม่ไม่มีเรี่ยวมีแรงป่วยอยู่นั่นแหละนะบางมื้อบางคาบบางวันก็อาจจะทำข้าวต้มหรืออะไรให้พ่อแม่คือเขาไม่สบายลุกไม่ได้อันนี้ได้นะมันความจำเป็นแต่ปกติแม่พ่อแม่เขาก็ทำอยู่แล้วนะพูดบ่อยมากมึงเคยนึ่งข้าวสักครั้งให้แม่กินไหมนึ่งข้าวพูดเพื่อให้ FC เกลียดบางน้ามากขึ้นไง ว่าเป็นลูกที่แม่รักแต่ไม่เคยรักแม่ดูแลแม่เลยเอ้ยตัวเองอะนะเท่าที่เรารู้และดูเนี่ย 5-6 ปีนะไปไปมามามัน6 ปีโอ้โหมันเข้าไปเข้ามาจะ10 ปีเลยได้เลยนะคุณเคยทำให้พ่อแม่หนักใจตอนเป็นวัยรุ่นตอนเรียนมากเท่าที่ฟังมาและสิ่งที่ป้าพูดว่าดีใจที่ลูกไม่ทำให้หนักใจแซนเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้ทำให้พ่อแม่หนักใจสมัยโอ้โหเนาะ เนี่ยนะก็คือลูกเวรลูกกรรมลูก เขาเรียกอะไรอะ มาเอาคืนน่ะนะน่าจะเป็นแบบนั้น
ไหลอ่อนแอไหลบอบบางไหลยกของก็ไม่ได้นะไหลทำ
ให้กินแต่ไข่ฟังไหม คือ FC คุณอะ เขาเรียกอะไรปิดหูปิดตาขนาดนั้นเลยเหรอฮะดูนางพูดสิ ให้แม่กินแต่ไข่ แล้วพาแม่ไปกินอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะนะแล้วบอกใครเอาอะไรมาให้ก็ไม่ได้ไม่เอามันเป็นสิ่งที่ทำให้แม่สบายใจให้แม่ดีใจที่ได้รับของขวัญ คนเขาส่งของมาบึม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 แม้แต่พี่กะเพราอ่ะส่งอะไรมาให้ที่ยายทานแล้วหมดแล้วดีอ่ะเดี๋ยวแกะกล่องเดี๋ยวแกะกล่องมันไม่ใช่ของขวัญที่ยายเห็นแล้วดีใจเหรอเขาไม่ได้แกะเหรอนี่มันจะเข้าโหมดนางบานเบอร์แล้วนะพูดอะไรที่ไม่เป็นจริงแล้วอ่ะ
ใครมีอาหารดีๆหรืออะไรอย่างอื่นที่ดีๆ
เพราะรักนะเพราะ รำคาญเพราะมันเรื่องมากเพราะมันหาแต่เรื่องคือสิ่งที่มันพูดก็คืออันนี้แสดงให้เห็นถึงชัดเจนว่าตอนนี้นางหวายกำลังต้องการจะเข้ามาหาตายายจริงๆเพื่ออะไรหลายอย่างมากน่ากลัวนะน่ากลัวนะเพราะว่าช่วงนี้ต้องระมัดระวังอะไรเยอะมากเพราะคนคนนี้นะ สามารถทำอะไรได้มากนะแม้แต่เรื่องนิดเดียวมันจะขยายให้ เหมือนกับ เสื้อไหมพรมที่โดนบุหรี่จี้นิดเดียว ถ้าตอนจี้ เราเอาตอนมันร้อนอ่ะเราเอามือบีบบีบบีบไหมพรมให้มันเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ให้มันเป็นปมอ่ะ มันก็จะไม่หลุดตอนที่มันร้อนๆอ่ะ แต่บุหรี่จุดเข้าไป นางหวายจะเสมือนเป็นคนดึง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 ให้มันขยายใหญ่ขึ้น นางจะเป็นคนแบบนี้ เราอย่าเห็นว่าเป็นเรื่องเล็ก เหมือนไหมพรมที่โดนบุหรี่จี้ ถ้าเป็นนางหวายมันจะเอาตรงจุดเล็ก ๆ นี่แหละ ไปขยายให้ใหญ่ขึ้นนะไหมพรมทั้งตัวหมดไปเลยก็ได้ เช่นเรื่องคดีของน้องผลไม้นี่แหละ มันมาจากเรื่องนิดๆน้อยๆ ทั้งที่แรงจูงใจไม่มีเลยนะ ขนาดบอกฉันเพิ่งรู้นะ ว่าเธอคิดอย่างนั้นกับฉันฮะ อะไรอ่ะ เขาไปคิดอะไรกับคุณ แค่เขาพูดมาว่าวันเกิดเหตุนะ มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ ป้าเนี่ยน่าจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้ลุงต้องไป อะไรนะผลัก ไปผลักหรือไปเขาเรียกไปอะไรนะ ไปผลักม้าหินอ่อนใช่ไหมผลักใช่ไหม คือมันมีคำหนึ่งไปทุ่ม ไปทุ่มม้าหินอ่อน พูดอย่างนั้น แล้วเขาก็พูดต้นตอว่าเริ่มแรกยังไงยังไงนั้นที่เขาต้องเอ่ยถึงว่าสาวสวย นักธุรกิจ เพราะว่าต้นตอต้องพูดถึง